ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น การงานดีงานดีเงินดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่อง ไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารการเงินนะคะ ใครจะไปติดต่อสถานที่ราชการเกี่ยวกับเอกสารการด้านการงานการเงินสำเร็จราบรื่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ คุณจะได้ไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์มีคนชวนไปกินข้าว มีคนชวนไปดื่มนะคะ ช่วงนี้มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยอุปถัมภ์นะคะ ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถเลขที่บ้านและเลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีแดงนะคะ สีแดงสีส้มแล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 3 6 366 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ